ธุรกิจ เลกาซี คือธุรกิจที่ออกแบบมาเพื่อให้คุณออกแบบชีวิตในแบบที่คุณต้องการ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Science World Vancouver ประเทศแคนาดานะครับ
สำเร็จครั้งเดียวใน เลกาซี นะคะ เราชีวิตเปลี่ยนจริงๆนะคะ
ไม่ว่าครอบครัวผมจะต้องการทางเรื่องของเวลา หรือรายได้ ผมสามารถมีทุกอย่าง support ให้กับเขาได้ทั้งหมดเลย
ไม่มีบริษัทใดที่มี Ecosystem นะครับที่ทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนแปลงนะครับทั้งเรื่องของชีวิตนะครับเรื่องของรูปร่างแล้วก็สุขภาพได้ดีเท่ากับบริษัท Legacy แล้วล่ะครับ
หายากมากนะครับธุรกิจที่เราสร้างขึ้นมาแล้วสามารถเติบโตต่อเองได้ด้วยเพราะทุกคนเข้าใจและทำธุรกิจเองเป็นนะครับ
ถ้าเราแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ปวดเราจะมีแรงกายแรงใจนะคะที่จะออกไปต่อสู้สร้างฝันของตัวเองได้ค่ะ
To thank Legacy, which has helped us to be more energetic, more stronger and healthier and live a much better life.
วันนี้ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ในห้องที่ประตูปิดตายหาทางออกไม่ได้อยากให้คุณลองมองไปที่หน้าต่างที่นั่นอาจจะเป็นทางออกของคุณ
Be better be reborn เพราะคุณดีกว่านี้ได้
เพราะงานบางงานเนี่ยมันให้ได้แค่เพียงรายได้ครับแต่งานที่ใช่เนี่ยมันต้องสามารถให้โอกาสในการที่เราจะเปลี่ยนชีวิตได้
ถ้าเราอยู่ในองค์กรที่ดีนะคะและสามารถคว้าโอกาสนี้ไว้ได้ทุกคนทุกคู่นะคะจะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ
ไม่รู้อะไรก็เรียนได้
ไม่เก่งเราก็ฝึกจนเราเก่งได้
อยากที่จะเชิญชวนทุกคนนะคะที่เห็นคลิปนี้ลองเปิดโอกาสให้กับตัวเอง
ถ้าคนอย่างผมที่มีชีวิตติดลบ มีหนี้หลักล้านถ้าผมทำได้ คุณก็ทำได้
การที่คุณไม่ทำคุณไม่เสียอะไรหรอกครับแต่สิ่งที่น่าเสียดายน่าเสียใจคุณเสียโอกาสครับ
ถ้าคุณเอาความฝันมาฝากไว้ที่ Legacy ครับระบบของเราเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นความจริงแล้วส่งมอบคืนให้คุณได้ครับ